ครับการมีเป้าหมายเพื่อความสำเร็จและความเป็นอยู่ ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในทุกครอบครัวพี่ว่าไหม ผู้นำหรือหัวหน้าครอบครัว หรือผู้หารายได้หลักจึงจะเป็นต้องวางแผนเพื่อความมั่นคงของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว ทุนศึกษาของลูก หรือภาระหนี้สิน ต่างๆ อย่างเช่น พี่มีลูกหนึ่งคนกว่าจะจบการศึกษาใช้เงินประมาณ2ล้านบาทและค่าใช้จ่ายล่วงหน้าของพี่อีก3ปี5ปีประมาณ3ล้านบาท และภาระหนี้สินอีก2ล้านบาทรวมเป็น7ล้านบาท ครับ เอาจริงๆนะภาระเหล่านี้ถ้าพี่ยังโชคดีไม่ป่วยไม่ไข้ความสามารถยังอยู่เวลายังเหลือลุกไปทำงานได้ออกไปสร้างเงินได้ปัญหาคงไม่เกิด ไม่ว่าจะเป็นทุนศึกษา2ล้านบาท ภาระค่าใช้จ่ายครอบครัว3ปี5ปี3ล้านบาทหรือภาระหนี้สินต่างๆพี่ก็สามารถจัดการมันได้ แต่ ในระหว่างที่พี่ทำหน้าที่รับผิดชอบตามปกตินั้นใครจะมาการันตีได้ไหมว่าระหว่างที่พี่ทำหน้าที่รับผิดชอบหารายได้สร้างรายได้มาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวและตัวพี่เองนั้น หากมีเหตุการณ์มากระทบ ให้พี่ลุกไปทำงานไม่ได้ออกไปสร้างเงินไม่ได้ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุ อย่างใดอย่างหนึ่ง หากเกิดเป็นโรคร้ายแรง ความสามารถ หมดลง เวลาหมดลง เกิดปัญหาแน่ ปัญหาเหล่านี้ใครจะรับผิดชอบแทนเราได้ล่ะ หากมันเกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่ครอบครัวและครอบครัวจะรับผิดชอบไหวไหมลูกจะได้เรียนต่อไหมจะต้องย้ายออกจากบ้านไหมเพราะบ้านอาจจะถูกยึดเพราะรายได้เราหยุดลง เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราก็ต้องมาเตรียมตัวรับกับมันแต่เนิ่นๆก่อนที่มันจะเกิด เบื้องต้นเราก็ต้องเตรียมเงินไว้7ล้านบาท โดยเขียนเช็คไว้ให้ทุนศึกษาลูกเลย2ล้านบาท ค่าใช้จ่ายครอบครัวเลย3ล้านบาทภาระหนี้สินอีก2ล้านบาท ครับ รวมเป็น7ล้านบาท แต่วิธีเขียนเช็คนั้นมีอยู่3วิธีครับวิธีที่1ไปธนาคารเลย ไปเปิดบัญชีซื้อเช็คมาฉบับหนึ่ง แล้วก็เขียนมาให้ลูกเลย2ล้านบาทเพื่อเป็นทุนการศึกษานะ และอีกใบเขียนให้ครอบครัวเลยภรรยา3ล้านบาทเพื่อค่าใช้จ่ายล่วงหน้า3ปี5ปี อีก3ล้านบาท และ อีกใบหนึ่งเขียนไว้เลย เพื่อใช้จ่าย ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถที่ยังเหลืออีก2ล้านบาท หลายคนก็บอกว่า โอ้ยเป็นสิ่งที่ทำยาก แล้วก็ไปดูวิธีที่2ครับดูวิธีที่2นั้นกำเงินไปเลย7ล้านบาท ไปซื้อดาบใบหนึ่งซื้อให้ลูกเลยเพื่อเป็นทุนศึกษา2ล้านบาท อีกใบหนึ่งซื้อไว้เพื่อ ให้ครอบครัวใช้จ่ายล่วงหน้า3ปี5ปีอีก3ล้านบาท และอีกใบหนึ่งเขียนไว้ให้ เพื่อชำระหนี้สินที่ยัง ผ่อนชำระอยู่อีก2ล้านบาท รวมเป็น7ล้านบาท หลายคน บอกว่า เป็นวิธีที่ยาก จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อดาบตั้ง7 ล้านบาท ฉันคงทำไม่ได้หรอก ประเด็นสำคัญ พี่ต้องมีเงินสดอยู่ในบัญชี7 ล้านบาทนะที่จะไปซื้อดาบอะ ถ้าไม่มีเงินซื้อไม่ได้นะครับวิธีนี้ ก็ไม่สามารถทำได้ทำได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่1กับวิธี2ก็เป็นวิธีที่ยาก สามารถทำได้ยาก คงไม่สามารถทำได้หลายคนไม่สามารถทำได้ งั้นไปดูวิธีที่3วิธีที่3เพียง เขียนเช็คผ่านกรมธรรม์ไทยประกันชีวิต บริษัทไทยประกันชีวิตนั้นเขายังใจดีนะ เขารู้ว่าเราไม่มีเงินก้อน เขาเลยเอาภาระมาขายคืนให้เราครึ่งราคา จาก7 ล้านเหลือ3,500,000 บาท มีหนำซ้ำให้เราผ่อนอีก20 งวดหรือ20 ปี เมื่อเราเริ่มผ่อนแล้วหากมีเหตุที่ทำให้เราลุกไปทำงานไม่ได้ รายได้หยุดลง หากเกิดเป็นโรคร้ายแรงความสามารถหยุดลงเวลาหมดลง บริษัทไทยประกันชีวิตจะเข้ามารับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นค่า การศึกษาของลูก ค่าใช้จ่ายในครอบครัว3 ปี 5 ปี3 ล้านบาท หรือภาระหนี้สินที่ยังผ่อนค้างชำระยังไม่หมดอีก2 ล้านบาท จะมารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว พี่ว่าการเขียนเช็คแบบวิธีที่3นี้เป็นวิธีที่ง่ายกว่าไหม และวิธีที่3นี้ พี่ก็สามารถทำได้ง่ายๆด้วย ใครก็สามารถทำได้ งั้นพี่เริ่ม ออมเงินตั้งแต่วันนี้ปลอดภัยที่สุด หากใครสนใจจะเอาภาระมาขายครึ่งราคา แบบวิธีที่3นี้ติดต่อมาที่ ประกันง่ายได้ใจพี่แดงจำเนียร หวังว่าทุกคนจะรีบสร้างเกราะป้องกันนี้กันทุกคนนะครับขอบคุณครับ